78,000 บาท เน็ตเน็ตมือเดียวป้ายแดงด้วยนะคะ
แต่ไม่ใช่คันนี้ครับ ไปดูกันดีกว่าว่า
<laughs>
80,000 มีทอนน่ะ มีขายจริงๆครับ โตโยต้า Corolla ปี 1996 ครับ หลายๆคนจะเรียกเจ้าโฉมเนี้ย
อ่าฮะ
body เนี้ยว่ารุ่นตูดเป็ด
พี่อ้นได้มาได้ไงคะเนี่ย
ขอเข้ามามังส้ม ล้อเล่นล้อเล่น
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
พี่มีเพื่อนหนึ่งคน
ค่ะ
ไม่ค่อยรักเขาเท่าไหร่หรอกคนเนี้ย
อ่ะ
นะแล้วก็เจ้าของเนี่ย
<laughs>
เจ้าของรถคันเนี้ย
ค่ะ
คุณลุงท่านเนี้ยเป็นเพื่อนบ้านของเพื่อนพี่
อ่าฮะ อ่าฮะ
ซึ่งพี่เห็นรถคันนี้มาโอ้ยเอาบอกตรงนะตั้งสมัยมหาลัยอะ
อืม
มือเดียวป้ายแดงครับ
แอบบอกอีกอย่างก่อนนะคะ แอร์หนาวหนาวเลย
ราคากี่บาทนะ
78,000 บาท เน็ตเน็ตค่ะ
เห็นอย่างเงี้ยย้ำอีกทีกี่บาท
78,000 บาทค่ะ
แอร์หนาวแอร์ฉ่ำกว่าไอ้รถบางคันที่ขาย 7-8 แสนนี่ครับ
จริง <laughs>
ไม่รู้มันหนาวอะไรครับแต่มันหนาวมากเลยครับ
ใช่แล้ว
ไม่ต้องกลัวว่าจะรีวิวแบบหมกเม็ดหรือไม่จริงใจ
ใช่แล้ว
เพราะว่าถ่ายให้ดูโคตรชัดเจน
ใช่ค่ะ
นะครับ ดูเลยครับนี่เอาคันหน้าก่อนเลยแล้วกันนี่เลข5ตัวเนี่ยรถโตโยต้าเนี่ยตั้งแต่สมัยนู้นละ
ยังอยู่ในคมกริบ
นี่ อยู่ไม่ว่าคมกิ๊บอะ
ใช่แล้ว คมคมเลยค่ะ
ส้มต้องถ่ายเสร็จเตือนพี่ว่า
อ่ะฮะ
ให้ถ่าย book service กับกุญแจสำรอง
ได้เลย
ยังอยู่ครบ
อันนี้เพลทนะคะ
ใช่ครับ
นี่ เลขอันนี้ก็ยังอยู่เลย
เลขชัดซีทุกอย่างโอ้โหเป๊ะเป๊ะคมกิ๊บกิ๊บเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ มาดูฝากระโปรงกันมั่ง
อ่ะดูเลยรูกลมๆตามสูตรนี่
อ่ะ
ฝาเดิมฝาแท้
ใช่แล้ว
นี่รูกลมๆตามสูตรเลย นี่แล้วทีเด็ดเลยครับสติ๊กเกอร์ภาษาญี่ปุ่นเขานะ
โอ้โห ยังอยู่อ่ะ
ก็ยังอยู่
จริง
นึกออกป่ะ
ใช่แล้ว
navigator
<laughs>
เบาะไฟฟ้า
อ่าฮะ
เบรกเซรามิก
อ่า
นะครับ เบาะนวดเบาะอุ่น
อ่า
นะ ไม่มีสักอย่างครับ
<laughs>
ดู book service เจ้าของเดิมเก็บไว้ครบครบ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ดูฟอนต์รู้เลยว่าเก่า เห็นไหมเห็นไหม
จริง ใช
ดูฟอนต์น่ะ
่
นึกออกไหม
ค่ะ
เนี่ยดูฟอนต์ดูอะไรดิเห็นปะ
ฟอนต์ฟอนต์ฟอนต์เริ่มแรกเลยเนาะ
ใช่
ใช่
นะแล้วก็กุญแจสำรองขออนุญาตนะครับอ่ะดูเลย
ค่ะ
มองเนี่ย
นี่ยังอยู่ในซองอยู่เลยอ่ะ
อยู่ในซองไม่ว่ารถอายุขนาดนี้เจ้าของเดิมเก็บไว้ครบขนาดนี้และที่สำคัญที่สุดคันนี้ มือเดียวป้ายแดง
อือหือ
นะครับไม่ได้พูดว่ารถคันนี้เก่าๆอย่างเงี้ยมันวิเศษมันบินได้มันเหาะเหินเดินอากาศไม่ใช่นะครับแต่จะบอกว่า
ค่ะ
78,000 บาทครับ
<laughs>
ไม่28,000กว่าแท้ๆครับรถคันนี้เข้าศูนย์ถึงไม่200,000กลางๆนะบ้าไปแล้วคือสุดมากนี่ต่อมาครับต่อมาดูนี่
ใช่แล้วค่ะ ได้เลย
สติ๊กเกอร์เนี่ยอยู่ครบอะ
นี่
เห็นปะ
เห็นค่ะ
นะ
ชัดแจ๋ว
ส้มมาถ่ายเกจความร้อนทีวะ
ได้เลย
นี่ตามมือพี่อ้น
ได้เลยค่ะ
รบกวนหน่อย นี่ตามมือเลยเกจความร้อนบ้านั่นอยู่ตรงกลางเฟรมเลยแจ๋วมาก
อ่ะ อ่ะ
นะครับ
อืม
ความร้อนอย่าง ตัวไม่ร้อนครับ โอเค
<laughs> โอเค
เห็นกระจกมองข้างไหม
เห็นค่ะ
นะเห็นนะ
นี่
ไม่มีวันพังครับ เพราะอะไรรู้ป่ะ
<laughs> เพราะอะไรอ่ะ
มันไม่ใช่ไฟฟ้าครับ
ใช
โอกาสจะพังอย่างเดียวคือลูกใครสักคนหลานใครสักคนไปยุ่งกับมันมากๆอ่ะนึกออกป่ะแต่ถ้ามันอยู่ของมันดีๆครับบอกตรงเลยครับพี่ว่ารถพังก่อนไอ้นี่ครับ
่ นึกออก <laughs> เบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ
เกียร์ออโต้นะครับเดิมๆจากโรงงานเลย
ใช่แล้วค่ะ
วิทยุฟอนต์ตัวนี้สมัยก่อนต้องบอกอย่างนี้
ใช่
สมัยก่อนเคยแพงครับ
ถูกต้อง
ครับ
ข้างหลังก็พอได้ค่ะ กว้างปานกลาง
ถ้ากว้างกว่านี้รู้ป่ะทำไง
ทำไงคะ
ซื้อ Fortuner ครับ
<laughs> ถ้าอยากได้กว้างกว่านี้ก็ซื้อ Fortuner ค่ะ
ท้ายยังสวยๆเลยครับเนี่ยเหรียญบาทอยู่ครบ
ท้ายสวยๆเลยจ้า จะทักแชทหรือโทรก็ตามสะดวกนะจ๊ะ เบอร์แอดมินส้มค่ะ 094-335-7313
ย้ำราคาอีกที
78,000 บาท net net ค่ะ
อีกทีสิ
78,000 บาท net net ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ